เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์
เท่ากับเท่าไหร่ ไม่มีเราไม่มี
ไม่ เท่ากับห้า
ไม่รู้
หนึ่งสาม
เอา
เอาเอาไว้ตรงกลางนี่เลยก็ได้ลูกอ๋อหนูจะใช้เจ็ดเขาใช่ไหมว่าหนูต้องมีเท่ากับตรงนี้อยู่
แล้วต้อง
เออ
สองสอง
มีเท่ากับไหมเท่ากับห้า
สามเท่าไหร่
ตาใครตาห้าเรา
มามา
ห้าคูณสาม
หาห้า เอาเลขอิสระก็ได้ไหม
เอาเลขอิสระ
ได้ครับเลขอิสระได้ต้องบอกเพื่อนตัวนี้คือห้า
เลขหนึ่งสองเลข
ต้องมีเท่ากับก่อนนะลูกต้องมีเท่ากับใส่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลขสาม
อืม ได้
หกเก้า
โอเคทีมนี้ผ่านตัวที่ว่างคือห้านะครับโอเคนะไปทีมนู้นเร็วทีมทีมหนุ่มน้อยเร็ว
น่าจะเอา
ครับ เร็วลงเองลูกลงเองแล้วตอนนี้ช่วยกันลงเองแล้วครูสอนแล้วเร็ว
จะเอาเท่ากับด้วย
ลงเอง
มามาช่วยเพื่อนช่วยกันได้นะครับช่วยกันช่วยกัน
บวกแล้วก็เอาเลขหนึ่ง
เอาเท่ากับ เท่ากับพอแล้วเท่ากับสองอัน
บวกบวก ต่อตรงไหนกัน
เอาเลขสี่ด้วยเท่าเท่ากับฉันได้เหรอทำไมอ่ะ
บวก เอา ออก เอา เอาลบ
เอาเลขน้อยๆไหมเราเอาเลขน้อยๆอ่ะ
นี่ไง
สองออกไหมเอาสองออก
ไม่ได้ใช่ไหม
ออกได้ เอาเลขแปดใส่ไหม
เอาศูนย์ใส่ดีกว่าศูนย์ไม่มีค่า
ไม่ เจ็ดลบสอง
เราอยู่ เอาศูนย์ใส่
เอาหนึ่งมั่งดิ เอา
ห้าเลขห้า
ห้า
ช่วยเพื่อนสามารถช่วยเพื่อนได้นะถ้าเพื่อนก็ไม่ได้ไปลองดูช่วยเพื่อนเร็วช่วยกันต่อสมการ
ห้าอยู่ไหน เห็นห้าไหม
นะครับ
นี่ห้า
ห้าเอามาใส่
จุด ไหน
ห้ามันหายไปไหน
ลง
ตัวนี้ตัวนี้คือห้าครับ
ก็เอานี้ก็ได้
อืม
ตัวนี้คือห้า
หนึ่ง
นะครับห้าใช่
มาต่อตรงนี้ก็ได้นะ
นี่ไง
ต่อตรงนี้ได้ไหมต่อได้
ลบ ตรงลบ
ห้า
เอาบวกก็ได้
เอาเลขเอาเลขหกออก
ห้าหาย
แล้วข้างหลังบวก
เอาเอาตัวนี้ก็ได้เอา
บวกอิสระเป็นเลขนี่
ห้านี่
นี่บวกนี่บวก
ไม่เอาบวกเข้าอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา นี่ก็ได้
ได้ไหมทีมนู้นได้ไหมครับถ้าไม่ได้ผ่านนะ ลองดูให้เพื่อนขึ้นอ้าวผ่านมามาทีมนี้ทีมนี้เร็วๆทีมนี้เอ้ยเพราะตัวนี้เรายังไม่ได้นับ
เอาดี
ปันเอาดิ
คะแนนทีมหนูลูกเรา
ที่หนู
ใช่ทีมหนูลงเอาเลยลูกมาเลยเมื่อไรครับ
ไม่รู้สามคูณหนึ่ง
หมดหา
สามคูณหนึ่งได้ สองคูณหกสองคูณ ถ้ามันจะมันเขาอยู่ทีมเดียวกับข้าดีกว่า
อย่างนี้เอาลองดูที่อย่างนี้ลงได้คะแนนไหม ติดอะไรบ้างติดเงื่อนไขอะไรบ้างดูดิใช่ป่ะใช่ติดด้านข้างไม่ได้ครับเร็วเร็วต้องคิดใหม่เร็วคิดใหม่
โอ้ อยู่ทีมเดียวกับกูปะ ไม่รู้
เพราะอะไรครับนี่ด้านนี้ก็ไม่ได้ถูกไหม
เอาที่
ถ้าลงนี้ต้องลงทางนี้ด้วยใช่ไหมครับต้องลงต่อ
ไป แล้วเขาก็อยู่กับเรา
ไม่ไป
เข้าใจนะเออ
ไม่ อะไรแปะ
เอาได้แล้วเหรอลูกเก่งมากเร็วเอาต่อไปทีมทีมนี้ครับเร็ว
เลยอ่ะ
มีแป้งหอมปัดปันปัน
ทุกคนขอให้ปัสสาวะอาจารย์
ได้ลูกได้ครับ
เอาวันนี้เอาสิบสาม
เอาเจ็ด เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วเราเรียนลง
สามเข้าไป
ก็ เจ็ด
อ่าเดี๋ยวสี่
มีลบไหมอ่ะ
สามสี่ลบ
สี่ นี่นี่ไงลบ
เริ่มเริ่มเก่งแล้วเล่นรอบนี้เขาเล่นเองแหละ
สิบสี่ไหม สิบสี่เอา
แปดลบสี่
แต่ยังไม่นับคะแนนให้ให้ครับแบบเล่น
สิบ ไม่สี่ นี่สี่สี่ เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่มันติดนี่
ครับ ถ่ายถ่ายวิดีโอครับเดี๋ยวจะไปลงใน
ออกก่อน
YouTube ช่องครูโอครับ
เออ
เพราะว่าหอของเขาอยู่
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวมันมันติดกับอันนี้ไง
ใช่ต้องดูเงื่อนไขด้วยลูก
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ดูเงื่อนไขด้วยตามเร็ว
เฮ้
เอ้เก่งมากครับอ้าวรอบต่อไปเป็นการรอบคิดคะแนนอ้าวพร้อมเร็วลูกเราเคลียร์กระดานเลยต่อไปรอบคิดคะแนน
ทำดี
มัน
เราเอา
รอบต่อไปรอบคิดคะแนนแข่งขันนะครับ
เอา ด้วย
เอาละ
มีบวกไหมบวกบวก
บวกบวก
บวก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 
บวก
ดูให้ดีนะรอบนี้ดูให้ดีนะครับเอาสิอ่าเร็ว
บวก บวกบวก บวกบวก
อ่าเร็ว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 จับเวลาอยู่เร็ว
เอาสามเครื่องอ่ะ
ได้ยังได้ยังคุณจะไปดู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้ค่ะยังเหลือเวลาสองนาทีสิบแปดวินาที
ไม่ว่าเฉย
ทำยังไงถึงจะได้เนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรว่าเลย
พร้อมอะไรบอกครูนะครูเข้าไปดูพร้อมนะโอเคครับเดี๋ยวครูเข้าไปดู อ่าสามคูณสามได้เก้าถูกไม่ถูกโอเค ได้นับคะแนนกันจะลองนับเองไหมให้ครูนับให้
ให้ครูนับให้
นับเอง
ครูนับให้นะลองนับเองดูที่ได้อะไรอ่ะเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้
ไม่ต้องจริงจังเลยอ่ะ
อ่ะพี่สาม
บวก บวก
ห้าบวก
บวก เนี่ยบวก
แล้ว
ห้าบวก
สาม
เท่ากับ
พร้อมเมื่อไหร่อย่าลืมบอกครูนะครูจะมาตรวจว่าถูกไหมนะครับ
ห้าบวกสาม ห้า สามแปดมีแปดไหมครับนี่
สี่ สี่คูณสาม
แปดอ่ะมันก็จะบวกด้วย
ได้ยัง
แล้วก็แล้วก็บวกอะไรอีก บวกหนึ่งเท่ากับเก้า นี่เอาเท่ากับไหมเท่ากับ
เอ๊ะ
เก้านี่
นี่
โอเคนะเดี๋ยวครูไปตรวจนะครับอ้าวมา
เก้า
นี่เท่ากับ
นี่ไง
ตะลงตะลงต้องดู
สี่บวกอะไร บวก
สาม
เนี่ยเท่ากับ
เบี้ยเบี้ยล่วงลูกเก็บเบี้ยหน่อยเร็วเบี้ยล่วงเบี้ยล่วงเก็บเบี้ยเพื่อนหน่อย
ห้าหกเจ็ด เจ็ดขโมยหน่อยครับ
เจ็ดนี่ไงเจ็ด
เท่ากับเท่ากับเท่ากับไหม เอาว่าของไม่เอานี่ไงนี่ไง
เนี่ย
เท่ากับเจ็ด
นี่
เสร็จแล้วนะโอเค
ได้แล้ว
ครับ
ค่ะเร็ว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 มีคนมีคนแกล้งเรา เร็วเร็วเออ แป๊บนึงลูก
เอาเลย โอ้ เจ็ดเป็นไงทีเนี้ย
เดี๋ยวมัน
ใกล้ใกล้จะเกมแล้วนะครับเกมสุดท้ายของความมัน
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้อีกแล้วเร็วเร็ว
ใครจะเป็นแชมป์นะครับโอ้โหเวลาก็เริ่มจะหมดไปเรื่อย
เอาสิ เร็วเร็ว
คูณสองได้
ๆครับ
ทีมหนึ่ง
ตอนนี้ทีมไหนนำดูเองนะครับ
ใครอะทีมไหนนำอะ
ไม่รู้ครับอยากรู้ต้องบวกเลขเองลูก
สองคูณเจ็ดเท่ากับ
มานี่มามาบวกก่อน
เอ็ด
โอ้
เราเราทำได้
ว่าหนูอ่านลายมือครูไม่ออก
อันนี้คือตัว
<laughs> เสร็จยัง
อันนี้สิบเก้าอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นสิบเก้าลูก
สอง
สิบเก้าสิบเก้า ทีมหนึ่งลงยัง
ไหนใครมีเก้าบ้าง เก้า
เก้ามีไหม
ใครจะให้เพื่อนยืมตอนนี้
ได้ไม่ไม่
ไม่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 
ทีมสองนำ
ไม่ให้ยืมไม่ให้ยืมชื่อห่วงมากอ่ะ
ทีมสองนำทีมทีม
อืมไม่หาเอง
ทีมโจรสลัด ไม่ใช่ดิทีมสอง
เอาอุ้ยไปเอาดิอุ้ย
ทีมสามหรือเปล่าคุณ
อ่าเอาเอามา
สลัด เนี่ย
ถ้าหมดเวลา
ยังยังเหลือหนึ่งนาทีลูกยังเหลือหนึ่งนาที ยังเหลือหนึ่งนาที
ไป ไอ้ปันตกอ่ะ อ่า พี่เป้ เอาขึ้นไป อย่าให้เขายืมตัวเลขเด้อ
จะยืมเพื่อนคนไหนก็ได้ลองดูลองดูให้เพื่อนยืมเนี่ยมามา
แต่คนนี้ไม่ให้ยืมอ่ะ
เราเป็นการแข่งแบบกระชับมิตรนะครับสามารถให้ยืมตัวได้ครับนี่ ปกติจริงๆแข่งเขาห้ามยืมแต่ว่านี่เราลองฝึกเราลองยืมกัน
เร็ว
เอาดี
เหลือเวลาหนึ่งนาทียี่สิบสามวินาที เย้ ทีมหนึ่งทีมหนึ่งทีมหนึ่งรอทีมหนึ่งอยู่
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
ความเครียดเริ่มมาแล้วครับ
เดี๋ยวให้พี่เปิดสมการด้วย
สิบสี่หารสองเท่ากับ
แปดเอ้ย
ขโมยนะ
เท่ากับเจ็ด
สี่
ขโมยนะ
ถามว่าสมการถูกไหมถูกนักเรียนลองดูที่มันมีมันมีมันมีข้อหนึ่งที่ไม่สามารถลงได้เพราะอะไรติดใช่ครับติดตรงนั้นแต่ว่าลงตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับต้องหาใหม่
นะขโมยเลย
นี่ใช้ตรงนี้สิลูกนี่ เนี่ยใช่ป่ะเอามาใส่ตรงนี้สิ ได้เห็นไหมครูครูว่าจะไม่บอกแล้วใช่ไหมเห็นไหม
ยากเลยเขาจะลองเล่น
โอเคนะครับเนี่ยต้องลงตรงนั้นเออเนี่ยเนี่ยลงตรงนี้โอเคถูกต้องครับ
ๆโอ้ยกะ
สิบสี่หารสิบสี่หารสอง
ตรงนี้ได้ไม่ได้
โอเคนะ โอเคนะครับต้องดูให้ดีด้วยนะครับอย่างนี้
โอ๊ยจะเบิดเวลาแล้วนางเอ้ย
เหลือยี่สิบเก้าวิโอเครอดพอดีโอ้โห
ให้ให้ผอบอกให้มา เอาอันนี้ไปแล้วขอให้ได้หนึ่ง
เขา เขาแบบมาทุกวันเลยครู
เออ
ไม่ลูกเดินนักเรียนเรียนมา
ผอบ้านกลางชื่ออะไรกันแน่
ขอยืมศูนย์เขาขอยืมได้ไหม
เออฝาเบอร์ตอนเนี้ย
ครูผอบ้านกลางใช่ชื่อหมูเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
พอพอประสบโชคโพทอง
เก้า ถ้าไม่มีก็ยืมเพื่อน
อ้าวไม่ได้ชื่อหมูเหรอ
แล้วชื่อเล่นพอ
ชื่อหมูนั่นชื่อเล่น ชื่อจริงก็ชื่อประสบโชคประสบโชคโพทอง
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคเร็ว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 
จริง
ทีมหนึ่งแล้วเหลือสองนาทีสิบเอ็ดวิ
มีเลขห้าไหม
เราจะได้กินข้าวแล้ว
ไม่มี
กูเริ่มหิวแล้วเอ๊
เร็ว
เอาพี่ปาน
ให้
ะ
เขาครูไม่เหลืออีกเยอะเลย
เขาคงไม่กิน
เฮ้ยหิวแล้ว
เขาครูไม่กินกับเราก่อนเหรอ
เรามากินกับเราก่อนไหม
เรามากินกับเราก่อนไหม
ไข่ลูก
โดนปล้นละ
ได้อะไรนะฮะเดี๋ยวรอรอให้เสร็จกัน
หนึ่ง
เร็ว
รอกันรอกันรอกัน
อ่ะ
ต้องยกให้ทีมสีแล้วนะครับมีหนึ่งไหม
ทีมนั้นมีหนึ่งเอาหนึ่งให้เขานะ เขามีสองอันอ่ะเอาหนึ่งให้เขานะ
ดูที่เพื่อนลงได้ไหมลูกติดอะไรไหมลงได้ไหม
มา เอ้ยเราเรามีอยู่แล้ว
พ่อไปหอมไม่
เออ
แรกแรกกันเลย
เออ
ขอ
ได้หมดอ่ะ
เออ
ขอขอขอบวกขอบวกบวกคูณ
นี่ไงเรารอดละตอนเนี้ย
ต่อไปจะทีม
เนี่ยเอ้ยแต่เราไม่มีเท่ากับอ่ะ
แต่ไม่มีหนึ่งแล้วคุณหา เฮ้ยเฮ้ยใครจะแลกบ้าง คุณกล้ามีเท่ากับไหมไม่มี
เหลือเวลาหนึ่งนาทีสามสิบสองวิเออ
เร็วหนึ่งนาทียี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้า
มีเท่ากับให้แลกไหมอ่ะ มีเท่ากับ
สี่ จังไม่มีจัง หนึ่ง ศูนย์
โอ้ย อืม เก้า
หนึ่งนาทีสิบสามเราไม่ได้กดดันนักเรียนเลยนะครับ ครูโอไม่ได้กดดันเลยจริงๆเนาะไม่ได้กดดันเลย
กดดังคืออะไรคะ กดดัง
กดดันกดดันพอดีครูพูดไม่ซัดลูก
อ๋อเหรอเหรอสัตว์
เขื่อนเขื่อนมันหายไปนะครับ พูดไม่ซัด
ห้ามองสอนมัน
ไม่ชัด แป้งลง
ครับครับพูดไม่ชัดครับ
เร็ว
ห้าสิบสามวิ
ได้ยังอ่ะ ได้ยังได้ยัง ง่ายได้
โอ้ย พาลงแม่
ถ้าตรงนี้ เก้ายา เนี่ยตรงเนี้ย นี่ไง
หนึ่งสอง
นี่ไงต้นกล้า
ติดลบ
เออว่ะ ถ้านี่อ่ะเฮ้ยไม่ได้ก็ติดแน่เลย ไม่ไม่มีแล้วอ่ะ
ได้ไหมครับได้ไหม
ได้ไหมต้นกล้า
ถ้าไม่ได้จะให้เพื่อนลงต่อ
ได้ไหม
ข้าม ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เอาทีมที่ ทีมที่ไหนลงทีมที่สามลงครับ แล้วทีมที่สามลง
เท่านี้ได้ไหมอ่ะ เนี่ย
ลบศูนย์โอ้แก๊งนี้มันมาเพื่อปล้นจริงเท่านั้น โอ้โห